สวัสดีครับ ต้องยินดีกับคนที่ตามคลิปของผมด้วยนะครับผมก็ยินดีด้วยครับ เลขที่ออก 051 กับ 38 ใช่ไหมครับ ก็ได้ดูคลิปของผมอันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับอ่ะให้ฟังกันอีกทีเลย
ครับว่าน่าจะมี
เนาะ
815 มี 421 มี 14 มี 28 ทีนี้เนี่ยมันมีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาส่วนใหญ่ข่าวที่เป็นข่าวเด็ดข่าวดังเนี่ยในช่วงเวลาที่
เนาะ นะครับ ก็นั่นแหละครับที่ผมให้ไปนะครับ แล้วก็นี่ครับนี่อันหนึ่ง <laughs> เนาะก็คืออยู่ในเนี้ย
แล้วเนาะ ที่แบบว่าจัดสวนที่ตรงรัชกาลตรงพระบรมรูปรัชกาลที่5อะไรเงี้ยคราวที่แล้วออก97ใช่ปะ แล้วก็ออกมา ออกอันนี้มาก่อนใช่ปะเสร็จแล้วก็ออกมา83ใช่ปะก็นึกว่าหมดแล้ว เอาใหม่ออกอันนี้มางวดนี้เลยผมเลยบอกว่าถ้าจะเก่งเพิ่มผมจะเก่ง2ตัวนี้เพิ่มให้ นะครับเป็น19กับ79 5ก็มาจริงไหมมาจริงถูกไหมเพราะเขาไล่ตั้งแต่8 8 8 8นะครับ 8 แล้วก็มา 8นะ 16 กันยา 1 ตุลาคราวที่แล้วมา9มา85แล้วก็มา59พอ16ตุลานี่ที่จะถึงนี่5ยังเหลืออยู่5
อันนี้คือสถิติของปีที่แล้วนะครับผม เห็นไหมครับ
5 5 5 นะครับ 5 5 5 5นะครับยังมี5ติดกัน4งวดนะครับนี่คือแพทเทิร์นที่เคยผ่านมาเมื่อปีที่แล้วพอมาดูปีนี้ครับพอเห็นปีนี้
มันไปเอาเลขปีที่แล้วออกเห็นไหมครับ 15 ตรงนี้ นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ผมก็บอกคุณตั้งแต่ ในคลิปที่ผ่านมาแล้วว่ามี8ใช่ไหมครับ8ต่อ8แล้วก็มีไอ้นี่9192มาก็ยังมี8อยู่แล้วก็มี8อยู่แล้วพอ8มามันมี5มาใช่ไหมครับพอ5มาปุ๊บผมบอกว่างวดที่ผ่านมาต้องมี5ก็5มาจริงๆนะครับเพราะนั้นงวดนี้อาจจะมี5ติดมาด้วยก็ได้แต่ถ้า5ไม่มา9อาจจะมาแทน
นะครับ เป็นไงบ้างครับเนาะคลิปของผมนะครับ ก็ยินดีกับคนที่ได้กันไปนะครับผมก็อย่างที่บอกครับตามที่นี่ง่ายๆนิดเดียวเลยดูปฏิทินเนี่ยดูปฏิทินโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับเนี่ยที่บอกนะครับผมโอ้โหแล้ว839นี่มันยังอยู่ด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยเนาะแล้วที่ผมให้เอาไว้นะครับเนี่ย15โอ้ งวดที่4แล้วนะครับของผมนะโอเคเพราะนั้นตามกันต่อนะครับอยากจะ มีโชคมีลาภก็ตามคลิปที่นี่กันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ถ้าว่างเดี๋ยวจะต้องไปฉลองต้องไปกินอะไรแพงๆสัก100เนาะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ก็ อย่างว่าครับผมก็ถูกน้อยๆไม่ได้ถูกเยอะนะครับท่านให้มาประมาณแค่นี้นะครับประมาณนี้เนาะแค่ถูกก็ดีใจแล้วจริงไหมดีกว่าไม่ถูกนะครับสวัสดีครับ